อีกหนึ่งภาคส่วนเลยนะครับ แล้วก็ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับ ก็เตรียมประชุมศบคชุดใหญ่หารือมาตรการช่วงเทศกาลสงกรานต์วันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคมนี้ครับ ยืนยันไม่ห้ามจัดกิจกรรมสงกรานต์แต่อย่างใดครับ ประชาชนสามารถจะเดินทางข้ามจังหวัดได้เพียงแต่ว่าต้องอยู่ภายใต้มาตรการบูก้านะครับ รวมทั้งต้องได้รับวัคซีนป้องกันโควิดกระตุ้น สาม เข็มทั้งผู้เดินทางกลับบ้านและก็ผู้ที่อยู่ที่บ้านนะครับ เน้นมาตรการป้องกันตนเองทั้งระหว่างเดินทางและระหว่างการร่วมกิจกรรมต่างๆในการกลับบ้านช่วงสงกรานต์นะครับ ส่วนสถานที่จัดงานต่างๆต้องมีการสุ่มตรวจ เอ ที เค พร้อมเน้นย้ำกลุ่มเสี่ยงควรจะเข้ารับวัคซีนอย่างเร่งด่วนนะครับ ทั้งเมื่อกี้หญิงตั้งครรภ์แล้วก็กลุ่มของ หกศูนย์แปด เหมือนกันครับ ขอให้รับวัคซีนป้องกันอย่างเร่งด่วน ซึ่งขณะนี้ประเทศไทยนั้นมีวัคซีนที่เพียงพอและมีประสิทธิภาพดังนั้นอยากให้ช่วยกันสื่อสารทำความเข้าใจเพื่อให้ได้วัคซีนโควิดอย่างทั่วถึงนะครับ สำหรับมาตรการความปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์และมาตรการอื่นๆนั้นนะครับ ทางศบคชุดใหญ่จะมีการนำเข้าสู่ที่ประชุมวันที่ สิบแปด มีนาคม เพื่อผ่อนคลายกิจกรรมกิจการต่างๆ คาดหวังว่าประชาชนนั้นจะได้ใช้ชีวิตใกล้เคียงสงกรานต์แบบปกติก่อนจะมีโควิด สิบเก้า ครับ แต่เป็นไปไม่ได้นะฮะที่จะใช้ชีวิตตามปกติเลย
ค่ะ
ก็คือเป็นปกติใหม่หรือว่าเป็น new normal นะครับผมซึ่งนายกก็ห่วงกิจกรรมที่อาจจะมีความเสี่ยงทำให้ติดโควิดได้ง่ายมากขึ้นครับในช่วงการเดินทางกลับภูมิลำเนา ในการรวมตัวของญาติพี่น้องการพบปะสังสรรค์การรับประทานอาหารร่วมกัน รวมไปถึงการทำกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ก็ให้ระวังคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็การสาดน้ำปะแป้งกิจกรรมรื่นเริงต่างๆ ขอให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เว้นระยะห่างระหว่างการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยนะครับ